อะไรอ่ะเขาเรียกหลับหลัขวดละขวดล้ว,ลวงรวมมิดรวมมิดบ่ตัวนี้มีมูลไลายครับไปซัปเปิ้ลขวดเลยเมื่อกี้สบายดีเพราแเปพี่น้งองวันนี้ผมขับาระจำไปเล็กกับฝากเนาะวันนี้เราจะมากินข้าวสวยนะพี่น้องครับอาหารแซ่บๆของพวกเราเลยนะวันนี้นะนี่ขวดสุดยอดเลยรวมมิด นมิดบะมิดบนมิดบะมิดอันนี้มู่หลายจังเห็นยังมีปวดตัวนี่สุดยอดนิดไเลยครับวันนี้ก็กินเฝ้าต่อคือเก่าเนาะนี่เหมือนเหมือนเมืนเดิมเหมือนเดิมทีมีหางต่อของเนาะทางนี้เม็นน้อยสุดอันที่แล้วเนาะแล้วก็อันนี้ทางบัไดเหนือไฟแล้วก็หายสุดมันนะแซ่บอีหลีพี่เนาะ เอา,าแกงมาเพิ่มเนี่ยแท็กซี่พร้อมเลยแป็ปซี่แป็ปซี่สามจอกเจ็ดร้ายพีเน้ะงเข้าจึงซี่นอ่ะจิ้นหนึ่งมีเ่าหนึ่งเด้ออันนี้เด้หอง <c oughs> ห้องแอร์มีให้กินขอโบอก,กิน <c oughs> ดันมัน้วยเป็นต่อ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 นะอยล้วคนมาลักต่องนี่ขเขาเลี้ยงไว้แบบ คือสัตว์เลี้ยงเขาเลยนะแบบคือหมาคือแมวแหละต่อเลี้ยงไว้กันขโมยหรือว่าดักซุ่มแบบว่าเมียเมียหญ่ทิมาหาเล่นน้อยแบบมาตีไเมียเลยนะเขานี่มากเขาจะดเสตโต้อต้อกับจะบินไปกัดกัดเมียใหญ่เนาะเออแล้วเาก็จะหนีทันอืมจับๆจ็ปมีต้องเลยแซมแพงมามามากินน้ำกัน,นพี่เนาะข้าสวยเม่ะ แซ่บแซบหลายอากาศเป็นใจวันนี้บุฮ้อนบุหนาวนแกงปลาแซลมอนแกงกระดูกครับแกงดุกหมูใส่บกสักซูพี่น้องเลยหนักซอร์เบิ้มบ้านเ้านห้องใหม่เฮ้ยพี่น้องเด้อมันฮ้อนพี่น้องเลย มอนอิ่ีได้เป็นน้องยัไงสุดเซ็บซี่เขานะดบือพเพชรน้องมียจะจ่ายหลายเลยอยากกินเพชรแล้วเราไปเอาองเพชรไปเอาอย่างอ๋อห

ไแล้วยแปดโมงครับมาแล้วมาแล้วเนาะมาเดีเละเผ็ดบ,บกเผ็ดกินข้าวไม่ได้กิน,นเผ็ดอยู่เน่ยพี่น้องเลยคือพอิ่มนะคือกินข้าวไม่ได้กินน้าไม่ได้กินเผ็ดกินข้า มกเอือกน้องมกเอือกเนี่ยมกเอือน่าเชียงกวางม่ามกเอือกสำเนื้อน้องมกเอือกเนาะหัวพันหัวพันพี่น้องหัวพันพันกับสำเนื้อบุ๊มเอ็นเดียวกันอันนี้ห้อยคูนห้อยคูนมะมกพริกเผ็ดนั่นแหละเผ็ดแดงเนี่ยกร้งเดียวเผ็ดกร้งเดียวเผ็ดอีหลี้านกินมกเอือก แซ่อีหลีพี่น้องเอเอกิ้จำแฮงพี่น้องแกงเยอะะอืมไม่็ดมากน้ำแดง่น้อยะูจะปนาโอ้ขอบใจขอบใจสุดเสิร์ฟเสิร์ฟอาหารมาเริมฮ้องอืเสิร์ฟที่เลยอกูตไหนฮะเอาเป๊ปซี่กับตัวนี้เอยอืมน้่ำ Mình giảm to thôi nhá Nhắm suối Chỉ vô lòng ban cái con nó giảm to Hóa gì nhá Mà phải tự cầu ơi <c oughs> คิดนวครับกอันนี้ก็คือแม่ครัวของผมเจแปปปี้อร่อยมากเลยเอเอโคเซง ยอดความแซ่บสีมือกรองกอปปี้สุดยอดเลยมะคว้าเฮ้ยมะคว้่ฟังงามน้ำแพดกระถามหาเอาเย้เย้เย้เยอะจะลองจะลองเสียเสียอ้าชื่นใจกินแดงกับข้าวพี่น้องเอ้ย กินตะปคุ้งไปสักคั้ก,ก็เนี่เนาะอหอันนี้เป็นพวงเลยพี่น้องเลยได้หมดคนเดียวน,น้ำเกไรอยู่แล้วใจครับพี่น้องใจอืม <c oughs> อาะคืนนี่มีอย่างไรพี่น้อง,อ,งอันน้ท่าสวยเหมือนกันเด้อจแจ๊ะ ทนอ,อนทอนฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะเห็นะหุคลิปต่อๆไปเด้อฝากกดติดตาม่องเป็นเลยวิธีการแน่เด้อเจ้าครับแกะ